ครับ เดี๋ยวเราก็จะมาอธิบายในส่วนของ Google Sheet ต่อนะครับ เป็น episode 2นะครับ ซึ่งใน Google Sheet ในคราวที่แล้วเนี่ยเราก็ได้พูดถึงเรื่องของการแนะนำตัว toolbar ต่างๆนะครับ แล้วก็วิธีการตั้งชื่อไฟล์นะฮะในลักษณะของการจัดการเรียนการสอนออนไลน์นะครับ ที่คุณครูหรืออาจารย์ที่จะเอา Google Sheet ไปแนะนำหรือไปใช้งานให้กับร่วมกับเด็กนะฮะมีวิธีการง่ายๆนะครับ ก็คือลักษณะแบบนี้ครับ ผมจะอธิบายเบื้องต้นก่อนนะฮะก็คือ ในกรณีที่เรามีไฟล์ที่เป็น Excel อยู่นะครับ แล้วเราเอาข้อมูลต่างๆของอย่างเช่นรหัสนักศึกษา ชื่อนักศึกษา หรือเข้ากระบวนการเข้าเรียนนะครับ กระบวนการ สอบต่างๆ แล้วมีคะแนน ซึ่งข้อมูลต่างๆ เหล่านี้เนี่ยถ้าเราใช้ Excel เนี่ยนะฮะแล้วต้องการที่จะแจ้งคะแนนกับเด็กทุกๆ คนทราบเนี่ยวิธีการของเราส่วนใหญ่ตอนแรกๆนะครับ ก็คือเราก็จะแชร์ไฟล์นี้ให้กับเด็ก หรือส่งไฟล์นี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆทุกๆ ครั้ง ซึ่งผมว่ากระบวนการมันยุ่งยากนะครับ วิธีการของเราที่ง่ายที่สุดตอนนี้นะครับ ก็คือเราจะใช้ Google Sheet นี่แหละ เป็นการช่วยในเรื่องของการประกาศผลคะแนน หรือว่าประกาศผลของงานที่เด็กที่ส่งมาผ่านหรือไม่ผ่าน หรือว่าคะแนนกิจกรรมต่างๆ ที่เกิดขึ้นในระหว่างคาบเนี่ยหรือในระหว่างวิชาเนี่ย มีวิวัฒนาการเป็นยังไงบ้าง ตัวเขาก็จะได้รู้นะครับว่าเขาเนี่ยจะต้องมีการส่งงานหรือว่ามีการตั้งใจอ่านเพื่อจะเตรียม ดูว่าในเรื่องของเกรดหรือคะแนนต่างๆของเด็กเนี่ยจะ ทำยังไงเขาถึงจะได้ A ลักษณะนั้นนะครับ เราก็จะทำหลักการของเรานะครับ ก็คือเราจะเอารายชื่อนักศึกษา การเข้าเรียน คะแนนงาน แล้วก็คะแนนสอบทั้งหมด แชร์ไว้ใน Facebook กลุ่ม หรือ แชร์ไว้ในไลน์กลุ่มก็ได้นะครับ ให้เด็กนักศึกษาเนี่ยเขาเข้าได้มาตรวจสอบได้ โดยที่อาจารย์เนี่ยก็จะเป็นคนบริหารจัดการไฟล์ เด็กมีหน้าที่เข้ามาดูได้อย่างเดียว อันนี้ก็คือวิธีการหนึ่งที่ผมจะแนะนำในส่วนของวันนี้นะครับ โอเค ทีนี้เราลองกลับมาดูใหม่นะครับว่า ในกระบวนการของ การที่จะเอารายชื่อวิชา เอาข้อมูลหรือว่าเอา คะแนนต่างๆของเด็กที่อยู่ใน Excel เนี่ยเอามาใช้งานเนี่ยมาใช้ยังไง ขั้นตอนแรกก่อนนะครับ ก็คือเราไปเปิดไฟล์ที่เป็น Excel มานะฮะ ไฟล์ Excel ของเราเนี่ยก็จะมีตัวคอลัมน์ที่เป็นลำดับ คอลัมน์ของรหัสประจำตัว คอลัมน์ของชื่อนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับที่ผมไฮไลท์ไว้นี้นะครับ ก็คือ ข้อมูลของนักศึกษาที่เข้าเรียนนะครับ ในการเข้าเรียนแต่ละครั้งเราก็จะมีการเช็คชื่อ แล้วก็จะใส่เครื่องหมาย dash ไว้แบบนี้นะครับ ว่าโอเคเขามีการเข้าเรียน ถ้าว่างๆไว้นี้ก็แสดงว่าเขาได้ขาดเรียนนะฮะลักษณะนี้ อีกช่องหนึ่งนะครับก็คือช่อง ตั้งแต่ N1 จนถึง ตั้งแต่ N4 นะครับจนถึงS4 เนี่ยนะฮะตรงนี้เนี่ยคือช่องของการส่งงาน ซึ่งในแต่ละการส่งงานนี้ก็จะมีหลายแบบด้วยนะครับ เป็นช่องเช็คเฉยๆหรือว่าช่องที่มีคะแนนด้วยลักษณะแบบนี้นะครับ เราก็จะสรุปเป็นคะแนนงานให้กับเด็กนักศึกษานะครับ อันนี้ผมใช้ในกรณีที่เป็นปลายเทอมแล้วนะครับโอเค ซึ่งตอนแรกสมมุติว่าถ้าอาจารย์เอาข้อมูลของ ตัว ลำดับรหัสประจำตัวนะครับ แล้วก็ชื่อนามสกุล เอา3คอลัมน์นี้ นะครับ Copy นะครับ หลักการก็คือ Copy คลิกขวาเลือก Copy หรืออาจารย์กด Ctrl C ก็ได้ครับ อาจารย์ดูดีๆนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ Microsoft Excel นะครับอาจารย์ เราเปิด Excel ขึ้นมาเราต้องการ Copy ข้อมูลจาก Excel เอาไปใส่ไว้ใน Google Sheet นะครับ วิธีการเมื่อกี้เรา Copy มาแล้วใช่ไหมครับ เราก็กด Ctrl V นะฮะ ถ้าเรา Copy มีวิธีเดียวที่วางได้คือกด Ctrl V ลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่ง ข้อมูลต่างๆที่เรา Copy มา มันก็จะวางอยู่ลักษณะแบบนี้นะฮะ เราก็จะมาจัดแต่งเซลล์นะครับ โอเค อันที่หนึ่ง เราก็จะปรับขนาดของเซลล์ ของ Google Sheet เนี่ยให้พอดีนะครับ ให้ดูแล้วสบายตา เด็กนักศึกษาของเรามีอยู่ 27 คนนะครับ 27 คนนี้เราจะทำยังไงดีนะฮะ ในกรณีที่เราเลื่อนเห็นไหมฮะ พอเราเลื่อนเสร็จปุ๊บเนี่ย ข้อมูลต่างๆในชีตเนี่ยมัน จะปรับไปด้วยอย่างที่ผมเคยกราบเรียนนะครับว่าเราสามารถที่จะตรึงส่วนด้านบนของเราไว้ได้ เพื่อที่จะไม่ให้ มันเลื่อนไหลไปตามที่เวลาเรา สไลด์ดูข้อมูลนะครับ วิธีการนะครับที่ผมชอบทำก็คือ ผมจะคลิกคอลัมน์ แถวที่1ไว้นะครับ ตรงนี้นะฮะ วิธีการก็คือเอาใหม่นะฮะ ผมกดไปที่เลข1นะครับ กดปุ๊บ ลักษณะนี้คือมันจะเป็นการไฮไลท์ แถวทั้งแถวเลยนะครับ ก็คือแถวที่1ไว้ทั้งหมดนะฮะ แล้วเราก็เลือกไปที่เมรายการที่ชื่อว่าดูนะครับ ดู แล้วก็เลือกไปที่ตรึงนะครับ โอเคนะครับ ดูตรึง แล้วก็เลือกตรงนี้นะครับ ไปที่ดู ตรึง แล้วก็เลือก1แถว นะครับ1แถวคืออะไรดูนะฮะดูตรึง1แถว เวลาเรากลิ้งเมาส์เพื่อที่จะเลื่อนข้อมูลดูสังเกตดูนะครับ ตอนนี้ลำดับที่1เห็นไหมฮะ2 3 4 5 6 7 9หัวของคอลัมน์ด้านบนก็จะไม่เคลื่อนไปนะครับทำให้เรารู้ว่าอ๋อตอนนี้ คืออะไรนะครับมีคะแนนแต่ละช่องคืออะไรบ้างไม่งั้นเดี๋ยวเราจะต้องคอยเลื่อนขึ้นเลื่อนลงดูตลอดเวลานะครับอันนี้เราก็จะง่ายต่อการบริหารจัดการนะฮะ อันต่อไปนะครับ ก็การจะเอาคะแนนของการเช็คชื่อนะครับ คะแนนของ วิธีการของเด็กที่เข้าเรียนทั้งหมดนะครับ ทำไงบ้าง โอเค ผมก็ไปเลือกคลุมนะฮะกด Ctrl C เหมือนเดิม นะครับ แล้วเราก็มาวางครับ วิธีการวางมีวิธีเดียวนะครับถ้า Copy จาก Excel มาวางไว้ใน Google Sheet ก็คือกด Ctrl V นะครับเห็นไหมฮะพอกด Ctrl V ปุ๊บ มันจะมาแต่ค่า มันไม่ได้มาเป็น วางด้านบนนะครับเมื่อกี้ลืมไปขอโทษทีนะฮะวางด้านบน ปุ๊บ เพื่อที่จะรู้วันนะครับแล้วตัวค่าเนี่ยจะอยู่ตั้งแต่เลขที่1ไปถึงเลขที่สุดท้าย ที่เวลาเราวางเนี่ยมันจะเป็นการวางแต่ค่ารูปแบบมันไม่วางด้วยจะเห็นไหมฮะว่า มันยังกว้างอยู่มันยังไม่พอดีกับตัวเลขเราก็ ดึงนะครับวิธีการนะครับไปที่ด้านมุมระหว่างนี้นะครับเห็นไหมฮะระหว่างตัวคอลัมน์เนี่ย แล้วเราก็ดึงมาปรับให้มันพอดี ทีนี้ถ้าดึงอย่างนี้มันไม่ไหวนะครับดึงทีเดียวไม่ไหวเราก็คลุมมันทั้งแถวเลยฮะ คลุมแถวทั้งหมด ที่มีอยู่เนี่ยนะฮะ คลุมแถวไว้ เสร็จร้อยแล้วเราดึงฮะดึงทั้งชุดเลยเห็นไหมฮะ มันจะเกิดอะไรขึ้นครับ ทุกแนวตั้ง ทุกแนวตั้งคือคอลัมน์ คอลัมน์นี้คอลัมน์นี้ D dog E G F H I จนถึง N M เนี่ยนะฮะจะมีขนาดที่เท่ากัน นะครับผมขออนุญาตทำให้ดูอีกทีนึงนะครับ เรากด เลือกไปที่คอลัมน์ทั้งหมดเลยนะฮะ นี่ครับกดเมาส์ค้างไว้นะฮะ เสร็จเรียบร้อย เราก็ ไปที่ขอบตรงไหนก็ได้นะครับ แล้วเราก็คลุมนะฮะ คลุม ให้หมดนะฮะ แล้วก็ไปที่ขอบปรับตรงไหนก็ได้นะครับให้มันพอดี ฟิตกับข้อมูลของเราให้พอดีนะฮะ เพื่อที่จะกำหนด มุมมองของภาพรวมของ ชีตงานเนี่ยให้มันพอดีกับหน้าจอของเราไม่งั้นเดี๋ยวเวลาเด็กดูเนี่ยมันก็ต้องเลื่อนไปทางซ้ายทางขวาอีกนะครับซึ่งมันจะวุ่นวายต่อมุมมองมากนะครับโอเค ทีนี้เราได้แล้ว นะ อันนี้คือการเข้าเรียนของเด็ก ทั้งเทอมเลยนะครับสมมุติว่าเด็กเข้าเรียนทั้งเทอมเลยแล้วทีนี้ คะแนนนี้นะครับส่วนใหญ่การเข้าเรียนเนี่ยถ้าในของปีของผมเนี่ยมันก็คือคะแนนจิตวิสัยนั่นเองนะครับในคะแนนจิตวิสัยของเราเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเราจะตั้งไว้10คะแนน นะครับจาก100นะฮะอันนี้สมมุติว่าผมตั้งไว้เป็นจิตวิสัย นี่นะครับ จิตวิสัย แล้ววิธีการนับคะแนนของจิตวิสัยก็คือเราจะใช้สูตร วิธีการใช้สูตรนะครับอาจารย์สามารถที่จะทำได้2แบบแบบแรกคือพิมพ์ไปตรงๆเลยนะครับ แบบแรกนะฮะส่วนใหญ่ที่เขานิยมใช้กันก็คือ สูตรก็คือ เขา if นะครับเขา if หรืออาจารย์มาที่มุมตรงนี้ก็ได้นะครับปึ๊บเนี่ยฮะ นี่เห็นไหม แล้วเลือกเขาครับ เขา หรือจะพิมพ์ตรงๆไปในแถบสูตรเลยก็ได้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ได้นะครับหรือพิมพ์ไปในช่องนี้เลยก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมจะทำให้ดูวิธีหนึ่งก่อนก็คือ เราก็พิมพ์เครื่องหมายเท่ากับครับถ้าพิมพ์เครื่องหมายเท่ากับหมายความว่าเราเริ่มที่จะใช้สูตรแล้วนะฮะพิมพ์เครื่องหมายเท่ากับแล้วพิมพ์คำว่าเขาครับ C O U U N T เขาอะไร นะฮะถ้าเขาเฉยๆคือการนับไอตัวเครื่องหมาย slash เนี่ยนะฮะสมมุติว่าผมเลือก เขา นะฮะ ค่าที่1ถึงค่าที่อะไรก็ว่าไปนะครับ ปกติส่วนใหญ่แล้วผมจะใช้ count if แล้วกันนะฮะ count if เพื่อที่มีเงื่อนไขการนับแบบมีเงื่อนไขนะครับเพื่อที่จะบอกว่าช่วงหรือเกณฑ์ที่กำหนดตรงนี้นะครับ นับช่วงนะครับตั้งแต่ช่วงไหนแล้วก็เกณฑ์ที่กำหนดก็คือมีค่าเท่าไหร่นะครับซึ่งตรงนี้อาจารย์สามารถที่จะไปหาดู รายละเอียดได้จากหนังสือ Excel นะครับซึ่งมันก็จะมีวิธีการสอนนะครับโอเคในที่นี้ให้จดจำหมดแล้วกันนะฮะโอเคในที่เลือกไปที่ count if นะครับช่วงคือช่วงไหนครับตั้งแต่ D2 นะครับเราสามารถเลือกได้ไปจนถึง M2 ซึ่งตัว argument เนี่ยมันก็จะเขียนแบบนี้ครับ D2, M2 ก็คือเลือกเฉพาะช่วงนี้ เสร็จเรียบร้อยอาจารย์กดเครื่องหมายคอมมา เห็นไหมฮะมันจะเป็นการแยกระหว่างคำว่าช่วงกับเกณฑ์ทีนี้เกณฑ์ก็คือเงื่อนไขนั่นเองเราจะให้เงื่อนไขเป็นยังไงนะครับผมก็เลือกเป็นว่า count if ตั้งแต่ D2 ถึง M2 เนี่ยใส่เครื่องหมาย แค่นี้ฮะ แล้วก็วงเล็บปิด สรุปว่าเป็นการ count if นับอะไรครับนับไอตัว slash ตัวนี้ครับตั้งแต่ D2 ถึง M2 นี่คือเงื่อนไขของเขา นะฮะเสร็จเรียบร้อยเรากด enter เลยครับปึ๊บเห็นไหมฮะอาจารย์ มันจะเป็นการนับว่า มีเครื่องหมายตรงนี้ตั้งแต่ช่วงนี้ถึงช่วงนี้มีค่าเท่าไหร่มีอยู่8อันฮะแสดงว่าเด็กคนนี้เป็นไงฮะ อันนี้ผมจัดกึ่งกลางก่อนนะครับ มีอยู่8ครั้งเด็กคนนี้ จาก10ช่องนะครับ1นี่ช่องที่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เห็นไหมฮะ10ช่องแต่เด็กคนนี้หายไป2ครั้ง แล้วเราต้องการที่จะ เลือก สูตรตรงนี้กับทุกๆคนเลยวิธีการนะครับดูนะง่ายๆ จะสังเกตว่าในเซลล์นี้มันจะมีมุมขวาล่างเลยนะฮะ เป็น สี่เหลี่ยมทึบๆอยู่ เราไปคลิกเลือกตรงนี้ครับ ทึบอย่างนี้แล้วดึงลงมาเลยฮะ ดึงลงมา คลิกเมาส์ซ้ายค้างไว้นะครับดึงลงมาจนถึงเซลล์สุดท้าย นะครับแล้วปล่อย เห็นไหมฮะ มันจะเป็นการ คัดลอกสูตรเหมือนใน Excel ทุกประการนะฮะ เหมือนใน Excel ทุกประการเลยนะครับอันนี้เป็นการคัดลอกสูตร sum สูตร count if นะครับอันต่อไปนะฮะคือ ถ้าเด็ก มีคะแนนงานยกตัวอย่างใหม่นะฮะ มีคะแนนงานตั้งแต่งาน1ถึงงาน6เลยนะครับมีคะแนนงานผมไป copy ใน Excel ก่อนนะฮะผม copy เสร็จเรียบร้อยไปที่ Google Sheet นะครับเพื่อที่จะวางคะแนนงานนั่นเองนะครับ ผมวางคะแนนงานเรียบร้อย ทีนี้ในคะแนนงานเนี่ยเห็นไหมฮะถ้าเราต้องการที่จะจัดเซลล์อีก จัดคอลัมน์ให้มันสวยงามนะครับ ผมก็เลื่อนไป โอเค เลื่อน เลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปรับขนาดของเซลล์ให้มันเท่ากัน นะครับเพื่อให้มุมมองมันดูดีนะฮะ โอเคอันนี้ก็คืองานที่1งาน2งาน3งาน4งาน5งาน6แต่ละงานเนี่ย เรามันมีคะแนนอยู่ วิธีการของเราก็คืออะไรฮะ เราก็จะเอาคะแนน ตัวนี้ฮะ count if นะฮะเห็นไหม count if ตรงนี้ ถ้าเรา ทำสูตรเราก็จะมีสูตรด้วยกัน2แบบนะครับแบบแรกคือนับตัวนี้ฮะถ้าตัวนี้มีค่าเท่ากับ5คะแนน รวมแล้วได้เท่าไหร่นะครับแล้ว ส่วนที่เหลือก็คือเป็นตัวเลขที่เป็นตัวเลขอยู่แล้วเราสามารถที่จะเอามาบวกกันได้เลยนะครับทีนี้เราจะลองดูนะครับคะแนนงานนะฮะสมมุติผมพิมพ์ช่องว่าคะแนนงาน รวมงาน ได้เท่าไหร่นะฮะนี่ปรับกึ่งกลางนะครับ เสร็จเรียบร้อย เราก็ใช้สูตร เมื่อกี้นี้เราพิมพ์เครื่องหมายเท่ากับใช่ไหมครับทีนี้เราจะมาลองดูตรงนี้บ้าง คือเราเลือกที่ปุ่มนี้นะครับ ปุ่มฟังก์ชันนะครับตรงนี้ ปุ่มสูตรเนี่ยนะฮะซิกมาเนี่ยนะฮะปุ๊บแล้วเราเลือกอะไรครับ เขาเหมือนกันครับ เขาอะไรฮะ เขา if พิมพ์เพิ่มเข้าไปฮะ เขา if เลย เหมือนเดิมฮะ เลือกอะไรครับเลือกช่วงก็คือ ตั้งแต่ O2 ไปจนถึง S2 to T2 นะครับขอโทษที หลังจากนั้นสูตรของเขาเนี่ยคือจำได้นะต้องจำได้ให้ได้นะครับมีเครื่องหมายคอมมา แล้วนับอะไร ค่าที่เป็นตัวหนังสือนะครับส่วนใหญ่นะครับอันนี้เป็นเทคนิคเลยนะผมบอกไว้ก่อน ถ้าเป็นตัวหนังสือนะครับอย่างเช่นต้องการที่จะนับ กอไก่นับตัว A นับตัวอะไรก็ตามที่เป็นพยัญชนะ ให้ใส่เครื่องหมายคอมมา แต่ถ้าเป็นตัวเลขอาจารย์ใส่ไปเลย ใส่เป็นตัวเลขไปก็ได้นะฮะเพื่อที่จะให้เขาเลือกนับนะครับ โอเคเราต้องการนับสิ่งที่มันเหมือนกัน นะครับ เอาละเสร็จเรียบร้อยแล้วกด enter ปึ๊บ Count if เห็นไหมครับ ตอนนี้มัน syntax มันผิดนะฮะ โอเค เมื่อกี้มันผิดตรงไหนครับ ผิดตรงที่มันขาดตัวนี้นะครับ ขาดเครื่องหมายคอมมาไปอันหนึ่ง เพราะว่ามีคอมมาที่1อยู่ข้างใน แล้วคอมมาที่2อยู่ด้านนอกนะฮะ ลักษณะนี้ มันก็จะนับได้ว่าโอเค ตัว slash นี้มีอยู่4อันนะครับ ซึ่งถ้านับอย่างนี้นะฮะ มันมีอยู่4อัน แต่ในแต่ละอันเนี่ย มันมีค่าคะแนนเท่ากับเท่าไหร่ฮะ เท่ากับ5ก็แสดงว่าเอา4ไปคูณ5เลยฮะ วิธีการคือใส่เครื่องหมายคูณตรงนี้ก็ได้นะครับ ปึ๊บ มันก็จะได้20เห็นไหม4 5 20 แถมเอาไปบวกกันอีกนะครับ อาจารย์ใส่เครื่องหมายสมการเองได้เลยนะฮะ ไปบวกกับ อะไรฮะ บวกกับ P2 บวก T2 ซึ่งอาจารย์สามารถที่จะใส่เครื่องหมายคอมมา ใส่เครื่องหมายวงเล็บ เป็นการ แบ่งส่วนของการทำงานนะครับ ก็คือมันจะมีตรรกะในการทำงานอยู่ ก็คือหมายความว่าเราต้องการที่จะให้เขานับก่อน นับนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาค่า backslash เนี่ยที่มันไม่ได้เป็นตัวเลขเนี่ย เอามานับเป็นจำนวนก่อน เสร็จเรียบร้อยแล้วไปคูณ 5 ให้มันเกิดเป็นค่าเป็นคะแนน หลังจากนั้นก็ไปบวกกับอีก2เซลล์นี้นะครับ เซลล์ที่เป็นเซลล์ P2 กับเซลล์ที่เป็น T2 แล้วดูนะฮะว่ามันจะได้คะแนนรวมเท่าไหร่ 32 32 คือหมายความว่าตรงนี้ก็ 5 คะแนนเหมือนกัน ตรงนี้ก็ 10 คะแนนเหมือนกันนะครับ รวมแล้วคะแนนมีอยู่เท่าไหร่ฮะ 5 คะแนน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  5 5 25 บวกอีก 10 เป็น 35 รวมคะแนนเป็น 35 คะแนน แสดงว่านายกฤษดาคนนี้ได้ 32 จาก 35 ถือว่าคะแนนดีนะครับ แล้วก็ ขั้นตอนต่อไปก็คือการ ดึงเลยฮะ ดึงลงมารวบมาปื๊ดรูดเป็นคะแนนรวม อันนี้คือคะแนนรวมงาน นะครับ เอาละสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะแนะนำในส่วนของการ count if นะครับ count if แบบปกติธรรมดาอย่างเช่นจีวิสัยนะครับ แล้วก็ count if แบบมีเงื่อนไขก็คือเอาไปบวกกับเซลล์อื่นๆด้วยนะฮะ ก็หวังว่าท่านอาจารย์จะทำได้นะครับ ถ้ามีปัญหาติดขัดยังไงก็โพสต์ไว้ด้านล่างนะครับ เราจะช่วยกันแก้ไขอีกทีหนึ่งขอบคุณครับ